คอนกรีตได้นะพ่อเนาะ
คันที่สองเริ่มมาแล้วครับ ใช่แล้วครับ มาละคันที่สองมาแล้วครับ เราจะรีบปรับปรุงให้ทันสงกรานต์แน่นอนครับ แถวนี้จะเป็นคอนกรีตหมดเลย เนาะ แถวที่เรายืนอยู่นี้ก็จะเป็นคอนกรีตครับนี่แถวนี้ ก็คอนกรีตหมด มีคนมาเล่นเยอะแยะเลยเนาะ นี่เขาเรียกว่าแก่งเต่าครับเหมือนไหมพี่น้องเหมือนไหม ตอนนี้น้องฟิวฟิวกับคุณย่ากำลังยืนมาดูเต่าเนาะ
จับได้
ครับ น้องฟิวกับคุณย่า กำลังมาดูเต่าเนาะ เหมือนมากเลยครับ นี่ครับน้องฟิวฟิวมาดูอะไรครับ
เต่า
เหรอโอ้ได้มาดูแก่งเต่าเลย
เพื่อจับได้นะ
ครับ
รวมหมดทุกอย่างบ่พ่อ
อะไร
รวมหมดทุกอย่างบ่2,500น่ะ
อะไร
อันที่ติดแอร์นะ
ครับครับครับ
ครับประท่าน รวมหมดทุกอย่างครับ ยอดตามนั้นคือ2,500
นี่แหละครับ แก่งเต่าเหมือนมากเลยครับเห็นไหม แต่เป็นหินนะที่ธรรมชาติสร้างมาเนาะ เป็นหินเหมือนไหมพี่น้องเหมือนปะ ดูใกล้ๆเนาะยิ่งจะเหมือนเลย เหมือนเต่าเลยครับ นี่เห็นไหม เหมือนเต่ามากเลย นะ นี่ก็เต่าครับ อันนี้ก็แก่งเต่า นี่ก็ สวยมากเนาะ ฝั่งนี้ก็จะมีหนุ่มสาวมาเที่ยวกันอยู่เนาะ นี่ย่ากับหลานก็กำลังจะขึ้นไปแล้วครับ มีย่ามีหลานมาครับก็จะมีมาเที่ยวเล่นกันสนุกสนานกันครับ ช่วงสงกรานต์ก็จะมีเด็กมาเล่นน้ำตรงนี้เยอะมากเลยครับเนาะ เรามาดูกันว่าปีนี้จะสนุกสนานขนาดไหน มาเที่ยวชม 13 14 15 นะครับ ที่นี่เลยครับ แก่งเต่า ดงหม้อทองใต้